ก่อนหน้านี้นายตึ๋งหนืดเคยแนะนำวิธีการจองตั๋วรถไฟของเราผ่านแอปพลิเคชัน D-Ticket กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการยกเลิกตั๋วรถไฟกันบ้างนะครับเผื่อในกรณีที่เพื่อนๆจองไปแล้ว แล้วบังเอิญว่าไม่ได้เดินทางไปวันนั้นนะครับ อยากจะยกเลิกตั๋วขอเงินคืนสามารถทำได้ครับ และถ้าให้แนะนำนายตึ๋งหนืดแนะนำให้เพื่อนๆยกเลิกล่วงหน้าก่อน 3 วันนั่นเองนะครับ เงินค่าตั๋วที่ยกเลิกเนี่ยจะถูกหักประมาณ 20% เท่านั้นเอง แต่ถ้ายกเลิกหลัง 3 วันก่อนเดินทางเนี่ยอาจจะถูกหักถึง 50%เลยนั่นเองนะครับ และสำหรับวิธีการยกเลิกตั๋วรถไฟที่เราจองผ่านแอปพลิเคชันจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยในอันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่ตัวแอป D-Ticket ตัวนี้เลยครับ ตัวแอปที่เราเคยจองตั๋วรถไฟไปก่อนหน้านี้นั่นเอง หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้เลยครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มยกเลิกตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาในปุ่มเมนูยกเลิกตั๋วแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นตั๋วทั้งหมดที่เราเคยจองไว้นั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการยกเลิกตั๋วเที่ยวไหนเราก็เลือกได้เลยครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นตั๋วนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีแสดงรายละเอียดตั๋วนะครับ ว่าตั๋วนี้เนี่ยเป็นตั๋วที่เราเดินทางวันไหนนะครับ เที่ยวเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ให้เราตรวจเช็คให้แน่ใจนะครับ ว่าเราจะยกเลิกตั๋วเที่ยวนี้นั่นเองนะครับ หลังจากแน่ใจแล้วให้กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้เราจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งช่วงเวลาวันเดินทางและก็ราคาตั๋วนะครับ ซึ่งการยกเลิกตั๋วเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมในการยกเลิกนั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียม 61 บาทนั่นเองนะครับ เราก็จะได้เงินคืนอยู่ที่ 245 บาทนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มยืนยันการยกเลิกตั๋วนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั๋วที่เราเลือกก็จะถูกยกเลิกไปเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่เราจะได้เงินคืนเนี่ยโดยปกติแล้วไม่เกิน 30 วันทำการนั่นเองนะครับ เงินก็จะถูกโอนเข้ามาในบัญชีบัตรของเราเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการยกเลิกตั๋วรถไฟที่เราจองผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ